เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมได้เลือกใช้กันอีกแล้วนะครับคันนี้ Honda นะ Honda City สวยใสพร้อมใช้งานได้เลย สภาพดี เอาไปถึงก็ไปใช้กันได้เลยนะครับ คุ้มค่ามากๆนะครับคันนี้ เป็น City ปี 2545 ครับ เครื่อง 1,500 ซีซีไฮเปอร์ครับ ประหยัดน้ำมัน เกียร์ธรรมดา เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ไม่ไอไม่ควันครับ เครื่องนิ่งๆ เดินทางไกลกันได้สบายๆ ช่วงล่างก็ยังดีนะครับ เลี้ยวซ้ายขวาไม่ดัง โดยรวมแล้วก็พร้อมใช้งานได้เลย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถสวยราคาถูกท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวัน และไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ นี่ก็รีวิวกันเรื่อยๆรอบๆนะสีสันเงางามครับ เดิมๆบางๆ แอร์เย็นฉ่ำไฟติดครบทุกจุด พวงมาลัย power ครับ สีสันโดยรวมแล้วก็ 80% ได้ครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งาน ภาษี 65 นะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ราคาก็ต่อรองกับเจ้าของได้ครับ สนใจจริงก็โทรไปคุยกันได้ ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เป็นเกียร์ธรรมดาครับ หน้าต่างมือหมุน ครับพิกัดดูรถอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ราคาเปิดมาที่ 46,500 บาทครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ